หญิงลีเล่าบทเรียนความรักที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อนค่ะ เรียกได้ว่าปล่อยโฮเล่าบทเรียนความรักที่ไม่เคยพูดมาก่อน ไม่เคยเปิดปากพูดถึงเรื่องความรักที่ไหนมาก่อนนะคะสำหรับสาวหญิงลีศรีจุมพล เส้นทางชีวิตที่แสนจะลำบากกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ธรรมดาเลย พร้อมกับเล่าบทเรียนในเรื่องของความรักที่เธอไม่เคยพูดที่ไหน เพราะว่ารอจนวันหนึ่งที่พร้อมและใช่จริงๆถึงจะกล้าเปิดตัว เรื่องความรักประสบความสำเร็จไหมเธอก็บอกว่าเรื่องความรักเนี่ยช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเลย รักๆเลิกๆมาง้อตอนไหนก็ใจอ่อนจนกระทั่งเธอมีภาวะไม่อยากทำงาน เหมือนกับเป็นภาวะซึมเศร้า หลังจากนั้นก็เธอนั้นเล่าให้ฟัง หญิงจะให้ความรู้สึกกับคนรักว่าอย่าเป็นศัตรูกัน อย่าทะเลาะ อย่ารักเขาจนบ้าคลั่ง รักตัวเองเป็นลูกผู้หญิง หญิงลีอยากบอกกับผู้หญิงว่าเราไม่ผิดที่เราจะเปิดใจคุยกับใครหลายคน เพราะว่าผู้ชายปัจจุบันนี้อาจจะเป็นทางเลือกให้เราได้ การที่เราจะแต่งงานกับใครสักคน ก่อนที่จะลงหลักปักฐาน อย่าเพิ่งปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้แค่คนเดียว โอกาสตัวเองที่จะเลือกบ้างเนี่ยมันมี ผู้หญิงไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่เนื้อคู่เนี่ยมันหายาก รักในวันนี้เนี่ยก็คงไม่เหมือนกับในอดีต ความรักตอนนี้ล่ะเป็นแบบไหน เธอก็บอกว่าความรักปัจจุบันของเธอมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากความรัก พูดคุยกันลักษณะของการเป็นเพื่อนจึงไม่หวือหวาค่อนข้างนิ่ง ไม่ได้เปิดเผยความรัก เพราะรอจนวันหนึ่งที่พร้อมและใช่จริงๆ เชื่อว่าสังคมจะเข้าใจและรักคนในครอบครัวของเรา เพราะว่าฉันน่ะไม่รักคนอื่นต่อให้คุณจะไม่หล่อไม่รวยไม่โด่งดัง แต่คุณก็คือคนที่อยู่เคียงข้างฉัน ตอนนี้หัวใจของหญิงลีอบอุ่นแล้วก็นิ่ง ไม่ได้มีความเจ็บปวดในเรื่องความรักเลยเดี๋ยวนี้แข็งแกร่งมาก ทำไมถึงร้องไห้ เธอก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่พูดไม่ออก เป็นกำลังใจ เขาให้เกียรติหญิงลีมีความห่วงใย ไม่เคยที่จะมาหึงหวง คบกันมาสองปี เกือบสามปีแล้ว เขาให้กำลังใจอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะตกต่ำขนาดไหน เขาเป็นคนที่ดึงเราขึ้นมาในวันที่ดาวเสมอ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ